คันนี้ก็เป็นยามาฮ่าฟีโน่ครับลูกค้า ปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้งนะครับแล้วไปเติมนะครับผม เติมมาได้ประมาณ ไม่ถึงห้านาทีนะครับผม ควันออกนะครับผม นี่ครับเติมเข้าไปใหม่นะครับผม อาการแบบนี้ น่าจะได้ทำเครื่องนะครับผมฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นี่นะครับ ลูกสูบโขกนะครับผมลูกสูบบาด ลูกสูบบาดนะครับเสื้อสูบ เป็นรอยแล้วก็ลูกสูบเป็นรอยจะดังแบบนี้นะครับผม แล้วก็มีควันขาวๆออกท่อไอเสียนะครับ อาการแบบนี้ก็ ถ้ารถคันใดยังไม่เคยเปลี่ยนเสื้อสูบนะครับ ก็ ต้องเปลี่ยนยกชุดเพราะว่ามันคว้านไม่ได้เป็นเสื้อสูบไดแอซิลนะครับส่วน รถคันที่เคยทำเครื่องมาก่อน ใส่เสื้อสูบเหล็กแล้วก็สามารถคว้านได้นะครับผม ครับอาการเสียงแบบนี้ก็เกิดจาก ลูกสูบที่บาดนะครับผม ก็ ต้องทำเครื่องใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม